สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาชมสวนเนาะยายแก้วก็สิทำการ รื้อแล้วผักคะน้าแต่ว่าสิหาอัน พันธุ์มาปลูกอีกปลูกคะน้าคือเก่าพี่น้อง ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะปลูกซ้ำที่เดิมคะน้าแปลงเก่ามันจะเป็นยังไงเฮาก็จังเบิ่งเนาะ ก่อนสิไปก็ชมดอกไม้ยายแก้วซะก่อน น่ะออกดอกแล้วพี่น้อง เนี่ย เพิ่นว่าบานซื่นเตี้ยว่าซั่น ยายแก้วจำได้แล้วเนี่ย บานซื่นเตี้ยนี่เห็นบ่ ยายแก้วปลูกดอกปะเจาะปะแจะเลย เนี่ยออกดอกแล้วพี่น้อง บานชื่นเตี้ยว่าซั่น กำลังออกอันนี้ก็หนึ่งดอกพี่นะ ดอกมะลิอยู่ใต้พี่น้องพี่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งงัวก็อยากกินนมบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแม่แป๊บหนึ่งเด้อ เนี่ย งัวน้อยก็อยากกินนมพี่น้องเดี๋ยวยายแก้ว ถ่ายคลิปเบิ่งแล้วสิได้ไปป้อนนมงัวเนาะป้อนนมงัวแล้วก็สิหดผัก หดผักแล้วก็สิไปเมี้ยนขี้งัวเก็บขี้งัวทำความสะอาดคอกงัวอันนี้ก็ปลูกใหม่ จะไปใส่พุ่นละคาเฟ่พุ่นละตรงนี้อันนั้นยายแก้วจะเอาไว้ประดับบ้านเจ้าของเนาะ ยายแก้วได้กล้าไหมนี่ สิเสียวใส่กระถาง แต่บ่ทันได้บ้างเนาะก็ สิพาชม เบิ่งพี่น้อง ปลูกซ้ำนี่ก็เหลือกินนะ มะเขือเทศ หืนสุกแล้วก็มีนะ เห็นบ่ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ซ้ำสิกินบ่ต้องไปหาซื้อตลาดพี่น้องพุ่นล่ะ เบิ่งมันเป็นหมากยายแก้วใส่น้ำมักเองเด้นี่พุ่นล่ะ แม่นเบิดพุ่นล่ะพี่น้อง พุ่น ซุ่มเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิว่าตัวเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเม็ดแต่เม็ดเดียวเนาะใส่แต่น้ำมักเจ้าของมักเอง คือยายแก้วอยากให้มันหลายๆสิบ่อยากลกออก ถ้าลกออกมันสิดกโพดมันสิกินบ่ทันเนาะ ให้อันนึงมันวายมันก็กินอันนึงเนาะ เนี่ยเห็นบ่ซุ่มเก่าก็ยังหมากเต็ก เต็มนึงเดี๋ยวยายแก้วพาไปเบิ่ง ปลูกเทื่อเดียวกินตลอดปีเห็นบ่ ผุนหมากผุนแมนเบิดผุนแดงอยู่ทางใต้ผุนพี่น้อง ปูนอยู่ใน ปูน อยู่ในป่า ผุนเต็มนึงเป็นหมากแดงจึ้งครึ่งอยู่ เราบ่ต้องไปกินผักตลาดมันบ่ปลอดภัยเนาะเราขาย กินผักเจ้าของปลูกเองพุ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้คือต้นเก่าเนาะต้นเก่ามัน แตกแขนงใหม่มันก็เป็นหมากใหม่เต็กเห็นบ่ บ่มีแมงรบกวนพี่น้องเราปลูกแบบธรรมชาติ ถ้าเราปลูกแบบ ใส่สารเคมีน่ะแมงมันสิมาเจาะหน่วยมันเนาะนี่ก็คือ ดอกไม้นี่ยายแก้วสิปลูกหอม ดอกไม้ปลูกแล้วเนี่ย นี่บานชื่น นี่บานชื่นสูงหอมก็ปลูกเมื่อวานเนาะ ปลูกยังบ่แล้วดอกพี่น้องเฮ็ดเวียกโดดอยู่คือกบนี่เนาะ <laughs> เป็นคน เฮ็ดเวียกโดดอยู่คือกบมันก็เลย เทิงกันก้นพื้คะน้าแปลงคะน้าเนาะ นี่ คะน้า ก็สิเอาคะน้ามาปลูกอีกคือเก่าพี่น้องฝากติดตามเด้อว่า มันสิงามบ่ปลูกหม่องเก่าเนาะ แต่ยายแก้วก็ ปลูกให้เบิ่งหลายสุดแล้วละเนาะ งามคือเก่า สูตรมันก็คือเอาดินใหม่เข้ามาจักหน่อยเนาะ ปนดินเก่านำเนี่ยมึงมะเขือเทศยายแก้ว ปลูกทิมๆไปพี่น้องพุ่น ซ้ำสิกินพ่ะ พุ่นน่ะนอนอยู่ใต้พุ่นน่ะพาตีโถพุ่นน่ะ ซ้ำสิกินพุ่นเพิ่นขึ้นฮอดต้นมะนาว มะนาวนี่ก็บ่ได้ปลูกพี่น้องมันเกิดเอง มันอยากให้กินเนาะมันเกิดเอง ซ้ำสิกินเนาะ ตัดผักซุมื้อจนบ่มีหม่องตัดแล้วพี่น้อง ตัดทุกวันนี่จักหน่อยก็ได้หื้อคือกันนี่ ว่ามันตัดดูเนาะแต่ว่าสิหดไว้ก่อนหดไว้ถ้าขายก่อน จักหน่อยยายแก้วจังสิหื้อเนาะ เนี่ย เห็นบ่มันก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่จังซี่ล่ะนี่ เป็นผักปลอดสารเนาะ ยายแก้วก็ ขายอีกจักเล็กจักน้อยยายแก้วก็สิหื้อปลูกกวางตุ้งเหมือนเดิมเนาะ ปลูกซ้ำที่เดิมซ้ำๆ นี่คือปลูกที่เดิม3 เทื่อแล้ว ต่อไปก็เป็นเทื่อที่4อันนี้คือแปลงใหม่บ่ทันได้ปลูกซ้ำจักเทื่อคือยายแก้วเพิ่ง ตัดมาเพิ่งเอาไม้มาเฮ็ดอัน แปลงมันเนาะลากไม้มาเฮ็ดแปลงนั่น ยายแก้วตัดขายเมื่อคืนนี้คะน้า ต้นใดมันงามเราก็ขายเนาะ ต้นใดมันขี้ไร่เราก็เอาไว้กินนะ เราก็ นี่แหละอันนี้คือแปลงใหม่แปลงใหม่ ดินใหม่เบิดนี่ซุ่ม ดินมันบ่ทันอุดมสมบูรณ์มันก็เลยได้ส่ำนี้พี่น้องต่อไปมันสิงามเพราะว่ามันได้ปุ๋ยอินทรีย์เลยเด้ ได้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ของยายแก้วแล้ว ละมุดเราก็ได้กินทุกวันเนาะ ละมุด ได้กินซุมื้อยายแก้วมาหดสวนเมื่อวานได้กิน7 หน่วยเนาะ เมื่อวานเนี่ย มันสุกคาต้นเนาะ แต่ภาพ เฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกเนาะ อยากละมุดเฮาก็ปลูกละมุดอยากบักม่วงเฮาก็ปลูกบักม่วงเนาะนี่เห็นบ่ ดกบ่พี่น้อง เก็บกินทุกมื้อเนี่ย อยากหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นแหละ พูดอ่ะกำลังใหญ่ โอ้ย ข้างหมกทั่วก็ยังบ่ทันได้หื้ออยู่พี่น้อง เนี่ยเป็นบริเวณ อ้อมบ้านยายแก้วเนี่ยบ้านยายแก้วหลังน้อยๆนั่นๆที่มีกระจกเนาะ นี่คือด้านหลังบ้านยายแก้ว ยายแก้วก็สิปลูกพืชพันธุ์ อ้อมบ้านเนาะตู้เย็น เขาเอิ้นตู้เย็นอ้อมบ้านเนาะ ตู้เย็นอ้อมบ้านก็มีพริก มีผักมีมะพร้าวมีมะม่วง มีมะฮุง มีทุกอย่างที่ ของใส่ในครัวเรือนเนาะยายแก้วสิปลูกเบิดสุอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ ปลูกเบิดบ่ให้ได้ซื้อพี่น้อง ผักอีเลิศยายแก้วก็เพิ่งเอามาปลูกปีกายนี่กำลังเพเนี่ย เอามาแต่บ้านนะเอามาแต่บ้านยายแก้วอยู่บ้านหนองหิงเนาะ เมื่อเยี่ยมบ้าน ปานดงเสือบ่ว่าบ่มีคนอยู่ป่าหุ่มเนาะ ผักหวานป่ากับ คนลักตัดแล้ว ผักหวานป่าต้นซ้ำขายายแก้วได้ยายแก้วปลูกไว้เนาะ เนี่ยคือเป็นบริเวณหลังบ้านยายแก้วเนาะ ยายแก้วก็เอาต้นหางลิงมาปลูกไว้ หลังบ้านเพราะว่ายายแก้วมักมาส้มป่าเนาะมาส้มป่านี่ มักมาส้มป่าเจ้าของอยากกินเขาก็ ตึกกินอยู่นี่มีปลาตะเพียนปลานิลปลาช่อนเนาะ ปลาหมออันนี้ก็คือผักแพรวยายแก้วปลูก เนี่ยยายแก้วจะปลูกไว้เบิดทุกอย่างผักแพรวแล้วก็เป็นบอนหวาน บอนหวานพันธุ์เขียวพี่น้อง บ่เป็นพันธุ์ลำดำเนี่ยพันธุ์เขียวเนาะนี่ เขาจะปลูกไว้เบิดทุกอย่างที่เขาอยาก อะไรเขาบ่อยากเขาก็บ่ปลูกเนาะ เนี่ย อย่างกระต้นหางลิงยายแก้วปลูกปีกายนี่ ปลูกต้นหางลิง3ต้นพี่น้อง ว่าสิขยายอีกสิได้ขยายบ่เพราะว่ามันบ่มีหม่องเนาะ ยายแก้วว่าสิคนดินเขาด้านหลังบ้านนี่แหละ เดี๋ยวมากินมาอัน วางตอก ให้ขยายใส่ข้าวเนาะ แล้วก็จะเอาต้นหางลิงปลูกใส่นะ ยามเขาเหลียวออกมามันก็งามเนาะ น่ะเพื่อนอะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ มะเขือเทศเนาะ ว่าน พี่น้องซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ว่ะ นั่นล่ะแดงเต็มหนึ่งพุ่น ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ยพวงหนึ่งก็กินบ่ไหวพุ่น โอ้ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปค่ะ